80คูณนี่แม่งไม่น่าโดนนะดี นะครับ80คูณเฮ้ยเอาดี วายมาครับขนาดนี้ต้องโดนละ
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอเบสแบบอันนี้บ้าง แบบถูกเหรอนี่ครับแบบถูกจัดไป ขอเพิ่มเบ็ดนิดนึงแล้วกันแบบถูกอะ ค่ายนี้แม่งเล่นยากจริงว่ะ หัวร้อนละอ่ะขอรอบสุดท้ายผมย้ายเกมแล้วอ่ะ ย้ายเอ้ยผมขออีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวก่อนย้ายอีกที แม่งเอ้ยขอละวะแม่งแขนจัดเอ้ยผมดื้อเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวไปลองเองค่ะจัดไปครับ ติดไปรัวๆใจเย็นพี่ แถบบนหน่อยใจเย็น5ตัวติด ใจเย็นนี้อ่ะใจเย็นพี่มึงอย่าไหลทิ้งเป็นน้ำดิฮัลโหล เพื่อ ไหลก่อนเฉยละลายฮัลโหล ม่วง โอ้ชิต เบาเกิน โอ้40คูณ มาเบาเกิน
<laughs> No, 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 no.
80คูณนี่แม่งไม่น่าโดนนะดี นะครับ80คูณเฮ้ยเอาดี160คูณเอาดี แม่งเอ้ยไม่เต็มอีก เหลือจะเชื่อ วายมาครับขนาดนี้ต้องโดนละ โอ้ยเชี่ยไอ้สัส โอ้ยแม่งเอ้ยกูว่าแล้วพี่เป็ดกู แม่งเอ้ย160คูณเนี่ยดูดิทุกคนดูดิลายเหลืองอะเหลืองอ่อยอะไอ้เชี่ยเอ้ยดอกท้าย160คูณแม่ง โอ้ยเชี่ย300คูณฮัลโหลกูจะมีสิทธิ์ได้ไหมเนี่ยชาตินี้
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อ
เหลี่ยมเกินนี่เมื่อกี้แม่งทำมานะรั่วละ แม่งล่อซื้อจัดๆนะครับ อย่างนี้ก็คือควรย้ายให้ไว